บียร์สี่แก้ว โอ้ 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 คว่ำ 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 อ้าว อ้าว โอ้ บ่ต้องสิแตกดอก บ่ลูกค้าก็ซ่างแม่มัน กลับบ้าน
การขนส่งมันต้องระมัดระวังเด้ ค่อยๆ ช้าๆ ค่อยๆ ช้าๆ
โอ้ โต โต มันก็ติดเปล่า โอ้ย ลงก็บ่ลง เอาหลังลง เอาหำกูลง เอ้า ขึ้นแล้วก็ลงตัวเฮาบัดนี้ เอ้า ค่อยๆ ลงเฮา โอ้ โอ้ พอดีโดด ปึ๊ก โอ้โห โอ้ย อยากแจ้งดัก โอ้ย ไม่เห็นว่า บ่มี จิบกาแฟครับ โอ้ย โอ้ย ไม่เกี่ยวมันไม่แลกเข้าบ้านของหมู่วะ โอ้ย
เอา เดี๋ยว เอา เดี๋ยว อย่าฟ้าวไป พัดเอาออก อย่าฟ้าวไป
ปะตะ โอ้ย โอ้ ทำหัว
เชิญครับพี่ครับ เชิญครับ เชิญครับ มื้อหน้ามาใหม่นะครับ
โอ้โห ก็แตกว่ะ มื้อหน้าบ่ต้องมาใหม่ดอกบักห่านี่
สิโชว์วิธีการติดไฟครับ ติดยังไงครับ ดันเข้าไป ยิ้มมัน
หัว เฮ้ย หลุดว่ะ โอ้ย หมาสีเมีย
มึงก่อนหน้ามันคือหกเถอะ มึงหาไปเมียมัน โอ้ย โอ้ย มึงอย่ามากอดกู มึงมาฆ่า มึงอย่ามากอดลูกกู ลูกกู โอ้ย มึงอย่าหมุน อย่าหมุน กูเวียนเขา โอ้ย เศร้า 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 กูบ่ได้เฮ็ดหยัง มึงอย่ามาฆ่าดิ มึงจะมาตีกูหยัง เศร้า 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 กูขอโทษ โอ้ย กูก็บ่ได้เฮ็ดหยังมึงเด้ล่ะ มึงก็มากอดกูเฮ็ดหยัง
เฮ้ย พ่อใหญ่ โอ้ย อุบัติเหตุเป็นหยังมาล่ะ โอ้ เหลืองอากลากว่ารถขนสี โอ้ย เอาคนขับอยู่ไสล่ะสู ก็ไม่เห็นคนขับวะ
อ๋อ <coughs> กูอยู่นี่ <coughs> กูอยู่นี่ <coughs> เหลืองเออเฮอ กูว่ามันพระแล้ว <coughs> สูไม่เห็นกูบ่ได้ กูอยู่นี่ <coughs> โอ้ย
ตำสี ดีได้บ่แม่นรถดูดซ่วม
เจ้านายบอกมาเก็บเรือยอด ว่าโธ่ มันคือยากยากนะ โอ้ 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 โต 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 โอ้ย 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 แขนหลุด โอ้ย บ่ได้ เรือยอด เรือยอด เอารถ รถ รถ เอารถ เรือยอด เอารถ รถ โอ้ย โอ้ย รถจะไปเรือยอดก็ตำมัน โอ้ย พังเบิด หัวหน้ากูเลยสิไล่ออก โอ้ย บักห่าบอกบ่ค้ำบ่คูณ
เป็นพนักงานขนของครับ วิธีประหยัดเวลาก็คือเอาวางไว้เทิร์นกันหลายๆ ยกไปเทื่อเดียว
เออ <laughs> หลวงพ่อของเสีย เป็นปุกปลาแดกบองพันปี แล้วทอดทอดอย่าเหียไปนะ โอ้โห เหียเบิด เหียเบิด โอ้ย ปลาแดกบองเหียเบิดเลย ปลาแดก นี่หมอเบิ่งเฮา เฮางัด ใช่ไหม งัดขึ้นไปอีก งัดขึ้นไปอีก โอ้ย มันสิรถ โอ้ย กูดึงไว้ กูดึงไว้หมอ โอ้โห มึงบ่ต้องเปลี่ยนดอกล้อรถ มึงซ่อมรถรถ
เครื่องดื่มวันเป๊กจะมอบให้เธอ เครื่องดื่มวันเป๊กมาละครับ รับไป คนละประเทศ
โอ้โห บักได้ไปเห็นพื้นมืดมัน โอ้โห บ่ได้เป๊กของเจ้า นี่พนักงานเข็นรถเข็น โอ้ย เอามาใส่เก็บของขึ้นกระถิ่มรถเข็น เอา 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 ผัวจะไปตามเขา นี่ ขูดสีกูเสียอยู่ 5,000 มาเนี่ย ใครอยู่ถือใครขั้นเดี๋ยวขอโทษนะครับเด้อ เอา เอา ตาย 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 จะไปตามเขา เออ ใครเนี่ยมึงมาตามมาเสีย 5,000 อ้าว บักนี่ไปใส่อีก เอาบักนี่ก็สิตาม โอ้ย ตาม